สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ที่แฟนเพจอำเภอราศีสไลยและรับชมทางช่อง YouTube Sisaket Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับคุณผู้ชมครับมาดู สถานการณ์ของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket นะครับซึ่งน้ำไหลแรงแล้วก็น้ำขุ่นนะครับ น้ำไหลแรงแล้วก็สีขุ่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่ากลัวทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ มาดูสถานการณ์น้ำครับซึ่งไหลแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ น่ากลัวนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ โน่นแหละครับไหลลงไปทางด้านโน้นนะครับ นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ ไหลแรงทีเดียวนะครับผมมาดูวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม สองห้าหกห้านะครับน้ำไหลแรงแล้วก็ ออกสีแดงๆด้วยนะครับน้ำก็แสดงว่าเป็นคล้ายๆน้ำป่าเลยนะครับนี่ครับ ไหลแรงแล้วก็น่ากลัวทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ไหลลงมาจากโน่นแหละครับเทือกเขา พนมดงรักโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับดูครับ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket นะครับ พาทุกท่านมาดูสถานการณ์น้ำนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห ไหลแรงทีเดียวครับ ไหลลงไปด้านล่างทางด้านโน้นก็จะเป็นที่ทำการของน้ำตกนะครับทางด้านโน้นแต่ว่า ผมมาดูข้างบนนะครับมาดูข้างบน ตัวน้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำในบริเวณ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำไหลแรงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำของวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม สองห้าหกห้านะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน่ากลัวมากครับ นี่ครับ สถานการณ์น้ำเป็นสีขุ่นสีแดงนะครับแล้วก็ไหลแรงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับโอ้โหไหลแรงมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นน้ำสีแดงนะครับน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่มีใครกล้าลงเล่นหรอกครับน้ำมันแรงนะครับก็เล่นอยู่ริมๆมันนะครับวันนี้ สถานการณ์น้ำตกในบริเวณน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ น้ำเป็นสีแดงเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ติดตามการรีวิวนะครับจากแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัด Sisaket นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ